หึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไรอ่ะ
อ๋อก่อนหน้านี้บอกเขา ว่าเอามือเดินแทนเท้าอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้
อยู่แต่ในบ้านเบื่อเอามือเดินแทนแล้วกัน
กลัวเขาไม่เชื่อเหรอ
เออกลัวเขาไม่เชื่อ ดูหน้าดิ <laughs> ก็ดูดิอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนสามเดือนแล้วเนี่ยบอกล็อคดาวน์เอามือเดินแทนแล้วเนี่ยใช้เท้าเดินเบื่อเดินต่อก็ได้วะ
เอ้ย ค่ะค่ะท่านผู้ชมตามนั้นเดินอยู่ในบ้านมันน่าเบื่อเอามือเดินแม่งเลยค่ะ เออเออ ดีเว้ยเฮ้ย อืม อืม อ่ะอ่ะเอาอีกเอาอีก
ไม่จบไม่สิ้นก็ถ้านั่งดูทีวีนั่งปกติมันเบื่อก็นั่งท่านี้เอา เนี่ยท่าดูทีวี ติดพื้นได้ด้วย นั่งดูทีวี
เออสนุกเขาเนาะ
ไม่งั้นมันเบื่อไงบอกแล้วย้ำอยู่คำเดิมเนี่ยอยู่แต่ในบ้านเนี่ย
จ้ะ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 ไม่ได้ว่าเลยจ้ะ
แหละ
เมื่อยไหม
ไม่เบื่อ
อ่ะจ้ะตามเต็มที่เลย